งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ประวัติครูผู้เกษียณอายุราชการ ว่าที่ร้อยตรีดิลกสารคำ เกิดเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2507 เป็นบุตรของร้อยตำรวจตรีเพิ่มสารคำ และนางทองใบสารคำ คู่สมรส นางจินดารัตน์สารคำ
เราเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว
มีบุตรธิดาหนึ่งคน คือนางสาวลักษิกาสารคำ
เป็นดาวด้วยมือของใคร ขอ
ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-4 โรงเรียนอนุบาลเชียงราย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5-7 โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรุนราษฎร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 โรงเรียนสามัคคีวิทยาคม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-5 โรงเรียนแม่จันวิทยาคม ปริญญาตรี วิทยาลัยครูเชียงราย
ด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้าง
การรับราชการ พุทธศักราช 2535 ที่โรงเรียนบ้านแม่หม้อ ตำบลเทิดไทย กิ่งอำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย
ใจครูสองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่
พุทธศักราช 2541 โรงเรียนบ้านทุ่งยั้ง ตำบลผางาม อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย พุทธศักราช 2555 ที่โรงเรียนบ้านดอยงาม ตำบลดอนศิลา อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย
คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
ความภาคภูมิใจของผมก็คือได้มาเป็นครู การทำงานของผมก็คือเสียสละไม่เอาเปรียบใคร ทั้งกำลังกายกำลังทรัพย์ และมองสิ่งดีๆของเพื่อนร่วมงาน เท่านี้ผมก็สุขใจแล้วครับ